หอมใหญ่ สรรพคุณของหอมหัวใหญ่ สี่สิบสี่ ข้อ หอมหัวใหญ่หรือภาษาอังกฤษ Onion หอมหัวใหญ่มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Allium อ่า อะไรเนี่ยแหละ หอมหัวใหญ่ก็จะเป็นพืชพื้นเมือง ที่มีอยู่ในทางตะวันออกกลางนะ แล้วก็ มันมีหลายสายพันธุ์น่ะ มันก็มี เอ่อ หอมหัวใหญ่ หอมหัวใหญ่อาหรับ หอมหัวใหญ่แดง ทีเนี้ยคือสิ่งที่หลายคนไม่รู้ก็คือว่า หอมหัวใหญ่เนี่ยนะ มันก็มีสรรพคุณ ทางยาด้วย มันไม่ได้มีแค่สรรพคุณเป็นอาหารเท่านั้น ลักษณะต้นหอมหัวใหญ่นะคะ ต้นหอมหัวใหญ่มีถิ่นกำเนิดกระจายพันธุ์ในทวีปเอเชียกลางอ่ะ บริเวณเอเชียกลางนะคะ ก็จะใกล้ๆกับตะวันออกกลาง บ้างก็บอกว่ามีถิ่นกำเนิดในทวีปเอเชียตะวันตกเฉียงใต้ และสำหรับแหล่งผลิตที่สำคัญก็ได้แก่ประเทศจีน สหรัฐอเมริกา อินเดีย คนไทยอ่ะไม่ค่อยชอบกินหอมหัวใหญ่ แต่จริงๆแล้วอ่ะทั้งหอมหัวใหญ่แล้วก็หอมหัวแดงเนี่ยมีประโยชน์ต่อร่างกายมาก ทีเนี้ย คนไทยจะนิยมทานอ่าหอมแดงมากกว่า เอามาใส่ในแกง เอามาใส่ในไข่เจียว ใบหอมหัวใหญ่เนี่ยก็ใช้ทำอาหารได้ใส่ในก๋วยเตี๋ยว ใบหอมใหญ่ ดอกหอมใหญ่ หัวหอม หัวหอมเนี่ยก็ คนไทยก็นิยมกินนะ ก็เอามาใส่ในโจ๊ก เอามาใส่ในข้าวต้ม สรรพคุณของหอมหัวใหญ่ หอมหัวใหญ่มีวิตามินสูง และยังมีสารอื่นๆ เช่นสารคลอซีทิน ที่ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระในร่างกาย และช่วยป้องกันโรคต่างๆได้อย่างดี ช่วยป้องกันและยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งต่างๆได้ เนื่องจากหอมใหญ่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมาก หัวหอมมีคุณสมบัติทำให้เกิดความรู้สึกผ่อนคลาย ทำให้รู้สึกง่วง ช่วยให้นอนหลับสบาย การรับประทานหัวหอมสดเป็นประจำ จะช่วยให้มีความจำที่ดีขึ้น หรือจะรับประทานร่วมกับอาหารชนิดอื่นๆก็ได้ ช่วยให้เจริญอาหาร ช่วยทำให้พลังลงสู่ด้านล่าง เหมือนกับว่าการหมุนเวียนของเลือดเนี่ยดีขึ้น ช่วยให้การไหลเวียนในอวัยวะในร่างกายคล่องตัว ช่วยแก้ธาตุในร่างกายไม่ปกติ ช่วยกำจัดสารอันข้อนี้สำคัญนะ คนที่โดนสารพิษ โดนวางยาพิษ คนที่ทำงานกับสารเคมี คนที่ย้อมสีผมบ่อย คนที่เข้าร้านเสริมสวย พนักงานทำสีผมเนี่ยจะได้รับสารพิษเยอะ ตัวหอมหัวใหญ่เนี่ยช่วยกำจัดสารตะกั่วและโลหะหนัก ที่ปนเปื้อนมากับอาหารและช่วยเหมือนก็ช่วยล้างสารพิษด้วยนะ หอมหัวใหญ่เนี่ยช่วยกำจัดสารพวกตะกั่วโลหะหนักเนี่ยที่สะสมในร่างกายให้ลดลง ซึ่งมนุษย์เราเนี่ยจะมีการสะสมสารพิษน่ะ เมื่อเราได้รับสารพิษเข้าไปเนี่ย สารพิษพวกนี้มันก็จะไปสะสมอยู่ในตับแล้วก็ในร่างกาย ตัวหอมหัวใหญ่เนี่ยมันช่วยในการล้างสารพิษด้วย หอมหัวใหญ่ช่วยป้องกันและลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจ ช่วยป้องกันและลดความเสี่ยงของอัมพาตได้อย่างดี หัวหอมมีฤทธิ์ช่วยรักษาโรคไขมันอุดตันในเส้นเลือด โดยช่วยลดปริมาณของไขมันในเส้นเลือด และช่วยในการขยายหลอดเลือด ช่วยทำให้เลือดไม่แข็งตัวไป แล้วไปอุดตันในหลอดเลือดได้ง่าย สารไซโคอาริอินในหัวหอมใหญ่ ช่วยในการสลายลิ่มเลือด ป้องกันไม่ให้ลิ่มเลือดอุดตัน หรือยับยั้งการรวมตัวกันของเกล็ดเลือด ป้องกันหลอดเลือดเลี้ยงสมองเกิดการอุดตันและช่วยกระจายเลือดลม การรับประทานเป็นประจำในระยะยาวจะช่วยทำให้หลอดเลือดสะอาดและลดการแข็งตัวของหลอดเลือด หอมหัวใหญ่ลดความอ้วน โดยน้ำคั้นจากหัวหอมมีสรรพคุณ ช่วยลดคอเลสเตอรอล ลดไขมันในเส้นเลือด ช่วยลดการเป็นพิษต่อเซลล์ไขมันในเลือดชนิดเลว ช่วยลดระดับไขมันเลว แอล ดี แอล และช่วยเพิ่มไขมันดี เอช ดี แอล ที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย โดยหัวหอมสดแค่เพียงครึ่งหัว สามารถช่วยเพิ่มระดับไขมันดีได้ถึงร้อยละสามสิบ ในผู้ป่วยโรคหัวใจหรือผู้มีปัญหาเรื่องคอเลสเตอรอล ข้อมูลจากดอกเตอร์วิกเตอร์ เกอร์วิส แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคหัวใจในอเมริกา ช่วยลดความดันโลหิต แก้ความดันโลหิตสูง สารอะลิลโพรพิลไดซัลไฟด์ หรือ เอ พี ดี เอส ในหอมใหญ่มีคุณสมบัติช่วยลดน้ำตาลในเลือด ช่วยป้องกันและรักษาโรคเบาหวาน ห่อหัวหอมใหญ่มีสารฟลาโวนอยด์ไกลโคไซด์ที่มีคุณสมบัติช่วยป้องกันไขมันไม่ให้มาเกาะตามผนังหลอดเลือด ถ้าหากเกาะมากๆจะเกิดสภาวะเส้นโลหิตอุดตันหรือทำให้เกิดโรคหัวใจขาดเลือดได้ แคลเซียมในหอมใหญ่จะช่วยในการสังเคราะห์เอนไซม์ที่เป็นตัวช่วยต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตแปลกปลอมและช่วยเม็ดเลือดขาวในการทำลายและย่อยสลายไวรัส หัวหอมใหญ่สามารถช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุนได้ดีกว่ายารักษาโรคกระดูกพรุนอย่างแคลซิโทนิน แต่นักวิจัยระบุว่าอาจจะต้องกินหอมหัวใหญ่วันละ สองร้อยถึงสามร้อย กรัมจึงจะเห็นผล ผลการวิจัยจากวารสารวิชาการ Nature จึงเหมาะอย่างมากสำหรับการ ใช้ให้สตรีเหมือนกับว่าอาหอมเนี่ยอาจจะเหมาะสำหรับผู้หญิงในช่วงวัยหมดประจำเดือนกิน หอม หัวใหญ่เนี่ยนะคะ จริงๆแล้วอ่ะหอมขาวหอมแดงอ่ะมันก็มีประโยชน์เหมือนกันนะ หอมหอมแดงทั้งหอมขาวหอมแดงเนี่ยมีประโยชน์ในการรักษา โรคไข้หวัดแก้แก้หวัดคัดจมูกและช่วยลดน้ำมูก คือเอ๋อ่ะจะเอาหอมแดงอ่ะมาหั่นบางหั่น แต่ว่าคนคนสมัยก่อนนะอ่าคนคนไทยเนี่ยแหละ คนไทยคนไทยสมัยโบราณ คนไทยสมัยอยุธยา เขาก็จะเอาหอมแดงเนี่ยมาทุบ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  แล้วเขาเอาไว้บนหัวนอน ซึ่งไอไอไอของตัวหอมแดงเนี่ยช่วยแก้หวัดได้ ลดอาการหวัดคัดจมูกและช่วยลดน้ำมูก ซึ่งปัจจุบันเนี้ยเอ๋ก็ยังใช้หอมหัวแดงอะ เอามาทุบนะ เอามาทุบให้แหลก แล้วก็เอามาวางไว้ตรงหัวนอนอ่ะ มันช่วยปรับอากาศเนี่ย ช่วยให้อาการหวัดคัดจมูกเนี่ยลดลง การนำหัวหอมขนาดพอดีที่ปอกเปลือกแล้วมาทุบให้แหลก แล้วใส่ลงไปในแก้วที่ใส่น้ำร้อนรอไว้ จากนั้นใช้ผ้าขาวบางมาปิดหุ้มปากแก้วไว้ แล้ววางใกล้ๆตัวในตำแหน่งที่ไอของความร้อนจะลอยเข้าสู่จมูกได้ ซึ่งในช่วงที่น้ำกำลังร้อนเนี่ยจะมีไอน้ำที่มีส่วนผสมของกลิ่นหัวหอมลอยขึ้นมา ก็ให้พยายามสูดไอนั้นเข้าไป ซึ่งมันจะช่วยแก้แก้อาการ อ่าภูมิแพ้หอบหืด ช่วยแก้อาการหวัดคัดจมูกได้ หอมแดงเนี่ยช่วยรักษาโรคภูมิแพ้หอบหืดได้ดีมาก สารอะลิลิกไดซัลไฟด์ในหอมใหญ่ช่วยขับเสมหะได้ ธาตุแมกนีเซียมในหอมใหญ่มีคุณสมบัติช่วยทำลายเซลล์มะเร็งและช่วยกำจัดไวรัส ช่วยป้องกันมะเร็งลำไส้ ช่วยป้องกันมะเร็งตับ ช่วยแก้อาการท้องอืด ท้องเฟ้อ ช่วยแก้ท้องร่วง ช่วยขับพยาธิ ช่วยในการขับปัสสาวะเพราะมีสารอะลิลิกไดซัลไฟด์ช่วยแก้ลมพิษ ลดอาการปวดอักเสบ หอมหัวใหญ่มีฤทธิ์ช่วยฆ่าเชื้อโรค น้ำมันหัวหอมใหญ่มีฤทธิ์ช่วยฆ่าเชื้อโรคแบคทีเรียบางประเภท จริงๆแล้วหอมแดงเนี่ยเขาเอามาฝานบางๆนะ แล้วเขาเอาเอาน้ำอ่ะ น้ำของหอมแดงอ่ะ ทาที่แผลสด ทาที่สิว ใช้หอมหัวแดงเนี่ย เอาเฉพาะน้ำมันอะ ทาที่หัวสิวอะ สิวมันจะช่วย สิวอะมันจะ มันจะเข้า ไอตัวหอมแดงเนี่ยมันช่วยฆ่าเชื้อ แล้วก็ช่วยรักษาสิวได้ดีมาก น้ำคั้นจากหัวหอมช่วยรักษาผิวหนังที่ถูกน้ำร้อนลวกได้ ช่วยแก้บวม แก้ปวด อาการบวมจากพิษโดยใช้เป็นยาทาภายนอก หัวหอมใช้นำมาตำพอกแก้แผลช้ำบวมแก้ฝีได้ หัวหอมนำมาตำให้แหลกใช้ผสมกับเหล้าโรง แล้วนำมาพอกหรือทาบริเวณที่ถูกแมลงสัตว์กัดต่อย จะช่วยลดอาการเจ็บปวดได้อย่างดี น้ำคั้นจากหัวหอมสามารถนำมาใช้ทาภายนอก เพื่อช่วยลดบรรเทาอาการปวดตามข้อได้ ประโยชน์ของหอมหัวใหญ่ ใช้ทานเป็นผักแก้มจิ้มน้ำพริก เอาไปต้ม เอาไปทำอาหาร ใช้ทำซุปผสมในซุปอะไรอย่างนี้ได้ ช่วยให้กระดูกอ่อนนุ่ม เมื่อนำมาใช้ต้มกับกระดูกสัตว์ แล้วก็ตัวหอมเนี่ยช่วยดับกลิ่นคาวในอาหารได้ น้ำมันหอมระเหยจากหัวหอมสามารถนำมาทาสิว เพื่อลดการอักเสบได้ ช่วยรักษาฝ้า ตามตำราฝรั่งเขาจะใช้หอมหัวใหญ่นำมาดองกับไวน์แช่ทิ้งไว้สักเดือน แล้วนำน้ำที่แช่เนี่ยมาทารักษาฝ้าได้ผลดีมาก ประโยชน์ของหัวหอมกับการนำมาสกัดทำเครื่องสำอางบางชนิดเช่น ยาสระผม ยาบำรุงผม เนื่องจากมีสารเพคติน กูโดคินิน และไกลโคไซด์ที่จะช่วยขจัดรังแคที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียหรือเชื้อราต่างๆได้ดี เมนูหอมใหญ่ที่หลายคนเคยกินก็ผัดไก่ใส่หอมใหญ่ ไข่เจียวใส่หอมใหญ่ หัวหอมใหญ่ทอด คือจริงๆแล้วหัวหอมใหญ่ทอดนี่เอชอบกินนะ แต่คนไทยไม่ชอบกิน หัวหอมใหญ่เนี่ยเอามาทอ เอามาคลุกกับแป้งทอดกรอบ แล้วก็ทอดให้กรอบ แล้วก็กินกับพวก อ่า ซอส หรือกินกับพวกน้ำจิ้มของมันน่ะ อร่อย หอมหัวใหญ่ทอดกรอบเนี่ยอร่อย แต่คนไทยอ่ะไม่ค่อยชอบกิน ผัดเนื้อใส่หอมหัวใหญ่ หมูผัดพริกใส่หอมใหญ่ ข้าวไก่อบใส่หอมใหญ่ ซุปหอมหัวใหญ่ ยำเห็ดหอม ยำเห็ดหอมใส่หอมหัวใหญ่ คุณค่าทางโภชนาการต่อ หนึ่งร้อย กรัม พลังงาน สี่สิบ แคลอรี่ คาร์โบไฮเดรต เก้าจุดสามสี่ มีน้ำตาล มีไขมัน มีโปรตีน มีวิตามิน บี รวม มีวิตามินซี ธาตุแคลเซียม ธาตุเหล็ก แมกนีเซียม แมงกานีส ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม สังกะสี และฟลูออไรด์ คำแนะนำและข้อควรรู้เกี่ยวกับหอมหัวใหญ่ หอมหัวใหญ่มีฤทธิ์อุ่น ให้รสเผ็ดร้อนไม่มีพิษ เข้าเส้นลมปราณปอดและกระเพาะอาหารโดยหอมใหญ่ดิบจะมีฤทธิ์สุขุม ส่วนหอมใหญ่สุกจะมีฤทธิ์อุ่น แม้หอมหัวใหญ่จะเป็นผักที่มีกลิ่นฉุนมาก จนทำให้คนส่วนใหญ่ไม่อยากรับประทานหรือหันไปทานซุป แป้งทอดการเจียวหรือการใช้ในการปรุงแต่งอย่างอื่น แต่อย่างไรก็ตามถ้า อยากจะรับประทานแบบให้ได้ประโยชน์ต่อสุขภาพจริงๆ แนะนำว่าให้รับประทานแบบสดๆจะดีที่สุด คือจริงแล้วหอมหัวใหญ่อะคนไทยจะนิยมเอาใส่พวกยำอะยำ การรับประทานหอมหัวใหญ่แบบสด หรือการรับประทานร่วมกับอาหารอื่นๆเพียงแต่ละ ครึ่งหัวหรือหนึ่งหัวเป็นเวลาสองเดือน ก็จะเห็นผลต่อสุขภาพโดยภาพรวมโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้เป็นโรคเบาหวานระดับคอเลสเตอรอลสูง วิธีการเลือกซื้อหอมหัวใหญ่ให้มีคุณภาพดี ต้องสังเกตดังนี้ มีผิวแห้งเรียบ หัวมีน้ำหนัก เนื้อแน่น ไม่มีส่วนนิ่มหรือรอยช้ำ ก็เอามาทำอาหาร จริงๆแล้วหอมหัวใหญ่เนี่ยเขาก็ใส่ในอาหารหลายอย่าง ก็จะเป็นอาหารของพวกฝรั่งอ่ะ ใส่ในเคบับบ้าง ใส่ในซุป อะไรอย่างเงี้ย ทีเนี้ยหอมหัวใหญ่เนี่ยผู้ มันก็จะมีสรรพคุณในช่วยในการ ทำให้เยื่อบุกระเพาะเนี่ย ลดการอักเสบในเยื่อบุกระเพาะอาหารได้ สำหรับผู้ถูกสัตว์มีพิษกัดเนี่ยไม่ควรรับประทานหอมใหญ่ เพราะจะได้รับการรับประทานหอมใหญ่จะทำให้มีอาการพิษแพร่กระจายได้เร็วขึ้น อย่างไรก็ตามไม่ควรรับประทานหอมหัวใหญ่ในขณะท้องว่าง ไม่ควรรับประทานในขณะท้องว่าง เพราะว่ามันอาจจะไปกัดกระเพาะได้ สิ่งที่คุณควรรู้อีกอย่างนึง หอมใหญ่เนี่ยมีกลิ่นฉุน ก็อาจจะทำให้เกิดกลิ่นปาก สำหรับผู้ที่มีกลิ่นตัวแรง การรับประทานหอมหัวใหญ่มากเกินไปอาจจะทำให้มีกลิ่นตัวแรงยิ่งขึ้น ข้อมูลอ้างอิงจากวิกิพีเดียสารานุกรม สำนักโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา พืชและเครื่องเทศ คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล ศูนย์ข้อมูลทางวัฒนธรรมสมุนไพรพื้นบ้าน หอมหัวใหญ่ออนไลน์ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุข สสส ไทยเฮลท์ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ผู้จัดการออนไลน์ หอมใหญ่ยาครอบจักรวาลประจำบ้าน ฉบับ หนึ่งหนึ่งเจ็ด สำนักงานมาตรฐานสินค้าการเกษตร อาหารและ อาหารแห่งชาติ เอ ซี เอฟ เอส หอมใหญ่ดีป้องกันมะเร็งได้ มูลนิธิหมอชาวบ้าน นิตยสารหมอชาวบ้าน คอลัมน์แพทย์แผนจีน หัวข้อหอมหัวใหญ่ของนายแพทย์วิทยวัฒน์ ภาพประกอบ อ่า ไม่ต้องก็ได้ ข้อมูลเรียบเรียงโดยเว็บไซต์ เมดไทย ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ การใช้ยา การใช้สมุนไพร ก็สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพในช่วงหน้าหนาว แล้วก็การใช้หอมแดง การใช้หอมหัวใหญ่เนี่ยก็ไม่ได้เป็นอันตรายอะไรนะคะ การเอามาผสมไข่เจียวกิน เอามาทำยำกิน เอามาใส่ซุปกิน การเอาหอมแดงมาทุบๆๆๆแล้วก็เอาไว้ อ่า ในห้องเนี่ย น้ำมัน น้ำมันหอมระเหยอ่ะของหอมแดงเนี่ยจะช่วยให้อาการไอ อาการคัดจมูกดีขึ้นมากค่ะ เพราะว่าปกติเวลาเอ๋ มี ถ้าเอ๋มีน้ำมูก หายใจไม่ค่อยออก มีอาการหอบหืด ภูมิแพ้หรือ allergic เนี่ย allergic คือการมีอาการภูมิแพ้ฟึดฟัดฟึดฟัดเนี่ย คือตัวหอมแดงเนี่ยช่วยได้มาก แล้วก็คนที่เป็นเอ๋อะจะเป็นสิวบ่อย บางทีเอ๋ก็จะใช้ บางทีเอ๋ก็จะใช้หอมแดงลูกใหญ่ เอามาทาสิว แล้วก็เอามาทำไข่เจียว คือหอมแดงอ่ะมันจะมีหอมแดงอาหรับ หอมแดงลูกใหญ่ แล้วก็หอมแดงลูกเล็ก ซึ่งสรรพคุณมันเหมือนกัน หอมแดงลูกเล็กก็ใช้ทาสิวได้ หอมแดงลูกใหญ่ก็ใช้ทาสิวได้ อันนี้ก็คือมาแนะนำอะค่ะ